เอาละครับผมวันนี้ก็อยู่กับ DomTOOD Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเชิญหมว ช่างมันเถอะครับ อะไรวะลิ้นแม่ง โทษทีครับลิ้นผมเป็นอะไรไม่รู้ โอ้ย มาสอนอะไรครับเนี่ย กลับก่อนนะครับ เกือบเลย โอ้เลือดโอ้เลือดจะเพิ่มขนาดนี้นะเอาไปใช้ให้คุ้มก่อนครับค่อยกลับ โดนนะ หายาไม่กลับตายนะหายา ต่อย บอกแล้วไม่กลับตายนะ ผมบอกแล้วนะ อ้าวลิกเจ้าอีกคนเหรอ เอาไม่กลับตายนะเอาหิวงัดไปดิ เสยคางไปดิ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
บูมสติ๊กก่อนเลยนะชิ้นแรกเลย เอ้ยชิ้นสองดิ เอ้ยชิ้นแรกนั่นแหละถูกแล้ว หรือว่าชิ้นสองก็ไม่รู้นะครับช่างมันเถอะ เฮ้ยนี่ย่า ในย่าในย่า ต่อยเอ้าแหลมอีกแล้ว ตายไปดิ โดนเสยคาง มันจะโดนอีก เอ้ยได้เนี่ยไถต่อยสวย ลิกเอาไง โอ้โหฟิกพอดี เย็นใจเย็น น้องเองก็หิวเกินน้อง มาดิ เขาน่าจะฟาร์มนะ ต่อได้ต่อยไปหนึ่ง ต่อยไปสอง ต่อยไปสามหลบงัดอันติ ต่อยโอ้โหเวอร์แถวนี้เต็มคอมโบครับตายเลย ไม่รู้แล้วเจอกับมวยไหนอยู่เนี่ย เอ้า เก็บไปที่ศพแล้วเหรอ โดนนะ งัดโอ้โหอมตะพอดีฟิกโอ้ยอย่าเอากูเลย ขึ้นเป็นตัดเลือดดีกว่านะครับ ป่าเขาดูดเลือดกับป๊อปเขานะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกาลีฟรีมาก โอ้ยไม่รอดว่ะครับช็อตเนี้ย โอ้โหใจเย็นบนเฮ้ย เปิง ต่อย เปิงงัดอันติต่อยเปิงสวย โคตรโคตรเป๊ะอะครับ เองก็โหดเกินเองไม่อ่อนให้เขาเลยอะเนาะ โอ้โห แพนด้ามีมารอคีผมละ ถือว่าทำดีนะ ต่อย โอ้โห ตาเขไปหน่อยนะครับเมื่อกี้โทษที ลาได้นะเปิ้ง ตัวไอ มาดิตามมาดิ โอ้ยหลบหลังคลิปหลบหลังคลิป ช่วยด้วย ต่อยโอ้ เคลียร์คลิปเพราะถือว่าเคลียร์คลิปเมื่อกี้เคลียร์คลิปอยู่แล้วไง ไม่ได้หวังโดนคนนะเมื่อกี้ โอ้ยังจะมาต่ออีก ผมมาดิมีในพุ่ม เล็กเข้ามาอีกพุ่มหนึ่งเลย รู้ผมรู้หมดอะ มาดิอุ้ย ใจเย็นใจเย็น โอ้ยกาลียิงไม่หยุดเลยนะ อุ้ยสับไม่โดน ตายปะเนี่ย เอาผมต้องเอาเลย มาดิ โอ้ฟิกไม่ข้ามจิบหายเลย โอ้ไม่เป็นไรนะครับโอ้โหลิกอยู่นู่นนะน่าจะรอดอยู่ โอ้แต่ว่าเราต้องกันคีปอะดิ เพื่อนไม่มาเลยนะ ต้องเสี่ยงชีวิตกันเลย มีสิทธิ์โดน M16 โอ้โหอันนี้น่าจะ M4 นะเนี่ย โอ้โหโหโหเผลอๆเป็นร้อยนัดด้วยเนี่ย เราตัดเลือดเลย
Your tower has been destroyed.
หลักกาลีได้นะเขาผ่านทางนี้คือมรณะเลยนะทางเนี้ย
An enemy has been defeated.
ไม่มีสิทธิ์ได้นะ โอ้โหผมน่า จะเก็บงานไว้ ต่อยไป โอ้ยกาลีไหนเนี่ย กาลีนี่ปวดผมจริงๆเลย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
งัดอันติต่อยสวย โอ้ยลิกใจเย็นดิน้อง ตามมาดิ มาดิ หมัดแยบไปแยบไปครับแยบไปมาดิ เอาไปคัดสวยนี้
Your team has destroyed a tower.
แพนด้าแพนด้าหน่อย จะหนีไปไหนอะโดนแพนด้าผมดิ โบมระเบิดลง
Has been defeated.
ฉี่ถ่ายมาได้ปะน่ะ โอ้โหโดนผลักไม่น่าได้แล้วนะ ไอคลิปดีกว่า แพนด้าเอาไงแพนด้าเอาไง โอ้โหไม่ได้นะครับ ผมเก็บงานเอง เก็บงานเอง โอ้ฉี่มาพอดีโพ ชิบหายโอ้โหผมฟิกไปพอดีเลยฉี่มาพอดี ทัมมิ่งเขาดีไม่เป็นไร โดนซุปผมเก็บอยู่ดีอะแค่นั้นแหละ ตูม โหร้อยนัดร้อยนัด ต่อย ถอยก่อนนะครับ เพื่อนไม่มา แค่เคลียร์คลิปไปครับเคลียร์คลิปถอยไปเรื่อย ใจเย็นดิเพนเอ้ย โอ้โหคีบบ้างอีก ไปไกลๆคีบเปิ้ง โอ้โหช็อตนี้ไม่ดีเลย โดน ถอยก่อนนะครับถอยได้เท่าที่หนีได้หนีได้เท่าที่ถอยเอ้ย อะไรเออช่างมันเถอะครับหนีไป หนีได้เท่าที่ทำได้อะ แยบไปครับแยบไป สวยเขาไม่กล้าตามมานะ เขากล้าตามแหละเขาตามไม่ทัน โอ้โหนายหิวป้อมอ่ะโอ้นายไม่ได้หิวป้อมดิ นายรักป้อมอ่ะนายห่วงป้อมอ่ะ เปิ้งมาดิได้เนี่ยฟิกอันติต่อยต่อยสวย โอ้โหเขาดักเลย ลิกลิก ต่อดักหน้า โอ้โหเพนอันติโดนพอดีเลย โดนไฮยาสวยโอ้ไฮยาไม่ตาย โอ้โหคีปเนี่ยมันเป็นอุปสรรคต่อผมมากเลย โอ้ยสโลว์มาก ไถหนีเลยนะครับ อย่าไปงก กลับไปว่า อยู่ไม่ได้เร็ว โอ้เรียบร้อยโคตรถึก
An ally has been defeated.
เล็กในพวกโอ้โหโดนเฉย เช็คไป เพื่ออยู่นะเช็คจากหมัด เอาชัวร์ครับไม่น่าอยู่เลย ไปบนแล้วนี่หว่า โอ้ยกาลีเอ้ย ต่อย กาลีโคตรป่วนผมเลย ป่วนมากเลย โอ้ยเยอะเยอะเยอะ ไม่ไหวนะตอนเนี้ย ทีมเราไฟ5แบบไม่ไหวเลยอะ
Enemy double kill.
ผมขอตั้งใจเล่นแป๊บ โอ้โหเจ็บมันอะ มาดิ เก็บงานด้วยสวย โอ้เขาถอยกันหมดเลย ไล่ดิไล่สวยเพน ข้ามฝั่ง ต่อยเอ้ยฉี่ได้นะ งัดฟิกไถต่อยสวย ต่อย
You have defeated an enemy.
โอ้ยไล่ยากมาก
Enemy double kill.
ผมไม่มีนี่ด้วยโอ้โหยังมาตัดอันนี้งัดเสยข้างไปดิ น่าจะไม่ได้ป้อมในนะหายาเขาเกิดเลย
Destroyed a tower.
โอ้ยถอยมาเพื่อน โอ้ยจะยิงผมไม่หยุดเลยนะไอเนี้ย โอ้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  แรงมากเลยอ่ะ จะมีแข่งไหม โอ้ไฟแล้วไม่ไหวจริงๆนะไฟ5-5ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อน เพื่อนหน้า เกือบเลย ผมก็ทำแบบทำเต็มที่แล้วอะ โอ้โหต่อโอ้โหว้าวหมดเลย
Your tower has been destroyed.
จบแล้วนะครับดูทรงแล้ว
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
โอ้โห
Your tower has been destroyed.
ไม่ไหวครับ แบกไม่ไหวจริงๆตอนนี้ ดาวชดเชยต้องมาแล้วแหละอย่างเงี้ย แบกขนาดนี้ ถ้า GM ไม่ให้ผมนะ ก็ทำกับผมเกินไปอ่ะดูทรงแล้ว สวย ก็ MVP อะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ